เป็นประเด็นร้อนที่หลายคนเฝ้าจับตามองเมื่ออยู่ๆก็มีแฟนคลับของนักร้องสาวสั้นเสมอหูอย่างใบเตยอาร์สยาม ไปคอมเมนต์ใต้รูปภาพในอินสตาแกรมของนักร้องลูกทุ่งต่างค่ายอย่างหญิงลีศรีจุมพล ขณะที่เจ้าตัวนั้นไปเที่ยวพักผ่อนณรีสอร์ทสุดหรูแห่งเกาะภูเก็ตว่าดังแล้วอย่าลืมตัว จนทางเพจแอนตี้สาวใบเตยก็เลยต้องขอออกโรง ประกาศศึกสงครามน้ำลายตอกกลับไปให้หายเงื้อเป็นชุดๆ ล่าสุดทางหญิงลีเองก็ได้ออกมายอมรับแล้วล่ะค่ะ ว่าเกิดอาการไม่พอใจที่อยู่ๆก็โดนด่า พร้อมทั้งได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมชี้แจงเรื่องไปเที่ยว ว่าเป็นเพราะสปอนเซอร์ใจดีจ่ายค่าที่พักทั้งหมดให้ฟรี ไปเที่ยวพักผ่อนในครั้งนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องดังแล้วลืมตัว ส่วนที่เห็นว่าใส่ชุดว่ายน้ำโพสท่าสวยๆ ก็ไม่รู้ว่าแอบย่องไปถ่ายแบบโชว์ความเซ็กซี่สลัดคราบนักร้องลูกทุ่งด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเอาเองแล้วล่ะค่ะ
อุ้ยถ่ายแบบชุดว่ายน้ำนี่ยังไม่เคยถ่ายแบบชุดว่ายน้ำนะ แต่ว่าได้มีโอกาสใส่ชุดว่ายน้ำในใน ส่วนตัวอยู่ ซึ่ง ก็เป็นชุดบิกินี่ ใช่ไปเที่ยวมาแล้วก็เลยอุ้ยคิดว่ามันโป๊ <laughs> ก็เลยซื้อกระโปรงตัวเล็กๆมาใส่กระโปรงว่ายน้ำอะค่ะ ใส่ทับขึ้นมาอีกดูดูแล้วรู้สึกว่าเออมันสบายใจกว่า อันนี้คือเราตั้งใจที่จะโพสให้แฟนๆเราได้เห็นแฟนแฟนเพลงแฟนคลับ ที่ติดตามที่รอดูข่าวคราวเขาก็มาคอมเมนต์เอาชมหรือว่าให้กำลังใจหรือว่าให้เราพักไงประมาณนี้เขาก็ชอบในส่วนที่แฟนคลับที่รักเรา แต่ในส่วนคนที่ไม่ชอบเราเขาก็ว่าเราใส่สั้นเหมือนกันสำหรับแฟนคลับของน้องใบเตยที่มาว่าหญิงลี คือ หญิงเข้าใจว่าน้องเขาก็รักศิลปินของเขาแต่ว่าคือเขาก็อาจจะมองเรา มองเราเขาอาจจะไม่ไม่ได้รายละเอียดจากเราเขาก็ว่าเราโดยที่ใช้คำพูดว่าดังแล้วอย่าลืมตัวโดยที่เราไปเที่ยวตรงนั้น
ครับ
ก็ น้องคนนั้นก็โดนแฟนคลับหญิงลี ด่าว่าถล่มทลายเหมือนกัน ซึ่งก็อยากอธิบายให้น้องคนนี้ฟังว่า พี่อ่ะเป็นลูกชาวนา
ครับ
ค่าห้องสี่หมื่นกว่าพี่ไม่ไปแน่นอนอันนี้ต้องขอบคุณศรีพันวาคุณประวานหรือพี่วูดดี้ที่ให้บัตรหญิงไปมันเป็นที่ที่สวยงามมากสำหรับคนที่เขามีเงินเยอะเขาก็อาจจะไปสะดวกนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าให้หญิงไปเองหญิงก็หญิงก็อาจจะไม่กล้าไปเพราะว่ามันแพงซึ่งมันเป็นความโชคดีของหญิงที่หญิงได้บัตรนะคะอันนี้ก็คืออยากให้น้องเขารู้ว่าพี่ไม่ได้ไปด้วยเจตนาของพี่เองพี่นอนโรงแรมหรูหราทุกวันที่เจ้าภาพจัดให้ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วการที่พี่ไปไปตัวนี้ไม่ใช่พี่ลืมตัวการลืมตัวคือลืมพ่อลืมแม่
ครับ
ลืมสถาบันลืมบ้านเกิดลืมคนที่มีบุญคุณเพราะฉะนั้นแล้วพี่ไม่ได้เป็นคนลืมตัวนะคะ
มีน้อยใจบ้างไหมครับพี่หญิง ที่แบบโดนคอมเมนต์แบบนี้?
ก็รู้สึกโมโหแต่ว่ารู้สึกว่าเออเขา เขาคงไม่ได้คิดอ่ะก็เลยรู้สึกว่าคือจะเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว โกรธแป๊บเดียวแล้วก็จะหายก็คือยกโทษให้เขาไปหรือว่าอะไรที่มันแบบมันจะไม่มากวนใจเราเรามีงานคิดอีกเยอะมาก
นอกจากนี้แล้วทางหญิงลีเองยังได้บอกมาให้ฟังอีกด้วย ว่าครั้งหน้าถ้าจะไปเที่ยวทะเลคงต้องระมัดระวังในการเลือกชุดว่ายน้ำที่ใส่แล้วดูเหมาะสม เพราะตัวเธอเองนั้นถือว่าเป็นแบบอย่างคนหนึ่งของเยาวชน อีกทั้งยังได้วอนให้แฟนคลับของตน และคู่กรณีหยุดต่อว่ากันไปมา เพราะเชื่อว่าไม่มีใครอยากโดนด่าไปตลอดนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชม